ความปกติของธรรมทั้งหมด ที่ครูบาอาจารย์ของเรา ให้เราสังเกตพิจารณาอย่างละเอียด เพื่อ ไม่ให้ประมาทในธรรมทั้งหมด รู้ถึง ตัวตนที่แท้จริงของเรา คือบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหน้าที่งานอาชีพ หยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรง ความเป็นปกติของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ ตลอดต่อเนื่องมา ตามที่เรา สามารถดำรง ความเป็นยังอยู่ ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ การสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปกติ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตรวจตรา นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ กิเลสโลภโกรธหลง รุกเข้าหาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่ง เรา ควบคุมรักษานิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้สามารถดำรงอยู่ได้ ไม่ให้ ทำกิเลส ล่อลวง ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ นี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กับกิเลส ที่ทำวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ที่พัฒนาตัวเอง ไม่ให้ซ้ำ ธรรม ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ สามารถแยก ธรรมทั้งหมด ให้ออกจากกันได้อย่างชัดเจน การแยก ธรรมทั้งหมด ออกชัดเจน ทำให้เรา รู้ถึงธรรมทั้งหมด ว่ามีที่สุดของอดีตปัจจุบันอนาคต ที่เราสามารถ นำมาเป็นประโยชน์ ต่อบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ให้พวกเราอาจหาญร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่หลบหนี ไม่ ขับไล่ ผังสำเร็จเวลาของกิเลส เรียกรวบรวม เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อนำประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดจากธรรมกิเลส ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ที่เป็นโครงสร้างของ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาตัวเรา ได้ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรมทั้งหมด ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ดำรงอยู่ได้ ไม่เสื่อมสลาย โดยการสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาสภาวะปกติ ที่ร่มเย็น ที่พึ่งพาอาศัยตนเองได้ สร้างสมบัติปัจจัยสี่ ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปกติตลอดเวลา สถานะสภาวะของความเป็นปกตินี้ ขยายขอบเขต รุกเข้าหา กิเลสที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้ก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น เป็นผลรวม ทำให้ได้ รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่ได้จากธรรมกิเลสเพิ่มมากขึ้น นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กลับเข้าสู่ สภาวะปกติ เหมือนเดิมมากขึ้นไปเรื่อยๆ ขนาด เข้าใกล้ขนาดเดิม ที่มีขนาดใหญ่ เท่าๆกับ นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากขึ้นมาเรื่อยๆ เราจึงรับรู้ได้ถึง วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากกิเลส ที่เรารุกเข้าถึง มากขึ้นเมื่อเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเราจึงนำให้เรา รับรู้ อย่างชัดเจน ในการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ตลอดเวลาอย่างมากในเวลาที่รวดเร็ว เพื่อไม่ให้ถูกล่อลวง ถูกยั่วยวนปิดบัง จากกิเลส ที่หลอกให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้เป็นปกติ ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลสของธาตุ เพื่อการเกิดขึ้นของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมธาตุเป็นสมบัติปัจจัยสี่ เป็นการขยายนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุมไปยัง นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ทุกธรรม ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมด ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ร่วมกัน ต่อจาก